สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องโปรโมชั่น channel นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในแผ่นดินนี้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวราคาและโปรโมชั่นของ realme X3 SuperZoom นะครับ ก็ณชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่า realme X3 SuperZoom ได้รับกระแสตอบรับที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับเนื่องด้วยจุดเด่นที่น่าสนใจมากมาย เช่นการดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยงาม สเปคเครื่องระดับเรือธงในราคาที่จับต้องได้ง่าย กล้องที่ถ่ายภาพได้สวยคมชัด พร้อมกับซูมได้ถึง 60 เท่า และแบตเตอรี่สุดอึด พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูสเปคแบบคร่าวๆ ต่อด้วยจุดเด่นและจุดพิจารณาของ realme X3 SuperZoom กันเลยครับ เรามาดูเรื่องหน้าจอกันก่อนเลยนะครับ realme X3 SuperZoom มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นหน้าจอแบบ IPS LCD นะครับ และมีค่า refresh rate หน้าจอสูงถึง 120 Hz พร้อมกับครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ด้านกล้องถ่ายรูปนะครับ realme X3 SuperZoom มีกล้องหน้าคู่ประกอบด้วยเลนส์หลักความละเอียด 32 ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 4 ตัวประกอบด้วยเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ periscope ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ด้านหน่วยประมวลผลมีชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 855 Plus แบบ 8 แกนความเร็ว 2.3 GHz และมีชิปกราฟิก Adreno 640 ในส่วนของหน่วยความจำนะครับ มีแรมขนาด 12 GB แบบ LPDDR4X และรอมขนาด 256 GB เป็นแบบ UFS 3.0 ทั้งนี้ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้นะครับด้านระบบรักษาความปลอดภัยสามารถปลดล็อกหน้าจอได้ด้วยการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ข้างตัวเครื่องที่เป็นปุ่ม power นะครับ พร้อมกับการสแกนใบหน้าที่ถือว่าเร็วมากๆด้วยครับ ด้านการเชื่อมต่อมี Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมกับบลูทูธ 5.1 สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 1 ซิมเท่านั้นนะครับ และรองรับสัญญาณได้แบบ 4G LTE ในส่วนของแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่ขนาด 4,200 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดที่ 30 วัตต์ โดยชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ ด้านระบบเสียงมีระบบเสียง Dolby Atmos ที่เป็นเสียงระดับ Hi-Res Audio มาพร้อมกับลำโพง 1 ตัว แต่ไม่มีรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรมาให้นะครับ ด้านขนาดของตัวเครื่อง realme X3 SuperZoom มีความยาวอยู่ที่ 163.8 กว้าง 75.8 หนา 8.9 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ 202 กรัมนะครับ สำหรับสีที่วางจำหน่ายมี 2 สีด้วยกันนะครับ มีสีขาวและสีน้ำเงิน และราคาที่จำหน่ายในปัจจุบันอยู่ที่ 29,990 บาท ต่อไปเป็นการสรุปเหตุผลและจุดเด่นของ realme X3 SuperZoom นะครับ ข้อแรกมีกล้องหน้าคู่โดยมีเลนส์หลักความละเอียด 32 ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล ทำให้เซลฟี่ได้อย่างคมชัดและกว้างขึ้นถึง 105 องศาเลยนะครับ หมดปัญหาเรื่องการเซลฟี่แบบกลุ่มไปได้เลยครับ ข้อ 2 มีกล้องหลัง 4 ตัวที่ถ่ายภาพได้คมชัดสมจริงประกอบด้วยเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล โดยภาพที่ถ่ายออกมามีขนาด 9,280 คูณ 6,944 พิกเซล ทำให้ภาพมีความคมชัดทุกรายละเอียดเลยนะครับ เลนส์ตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล สำหรับถ่ายภาพมุมกว้างถึง 119 องศา เลนส์ตัวที่ 3 เป็นเลนส์ Periscope 8 ล้านพิกเซล ซึ่งรองรับการซูมแบบ optical ได้ 5 เท่า และการซูมแบบดิจิตอลได้ 60 เท่านะครับ พร้อมกับมีระบบกันสั่น OIS มาให้ด้วยครับ เลนส์ตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายภาพระยะใกล้สุดได้ถึง 4 เซนติเมตรนอกจากนี้ยังรองรับเทคโนโลยี AI ด้วยนะครับ ข้อ 3 หน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ความละเอียด Full HD Plus ที่ขนาด 6.6 นิ้วครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ด้วยเทคโนโลยีที่กล่าวมาทำให้หน้าจอแสดงผลของ realme X3 SuperZoom มีการแสดงผลสีสันคมชัดและเที่ยงตรงแถมยังรองรับการแสดงผลที่มีค่า refresh rate ถึง 120 Hz ด้วยนะครับข้อ 4 realme X3 SuperZoom นั้นขับเคลื่อนการทำงานด้วยชิปเซ็ตระดับท็อปอย่าง Snapdragon 855 Plus ถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นล่าสุดแต่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่ารุ่นเดิมอย่าง Snapdragon 855 เป็นอย่างมาก โดยจะประมวลผลได้ดีทั้ง CPU และ GPU เลยทีเดียวครับ ข้อ 5 แบตเตอรี่ขนาด 4,200 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแบบสบายๆเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมหนักๆ ก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่ายังไงก็ต้องชาร์จระหว่างวันอยู่ดี แต่ด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์ก็ทำให้เราสนุกได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งชาร์จไวหรือจะเล่นไปชาร์จไปก็ยังได้ เพราะรองรับความปลอดภัยด้วยระบบป้องกัน 5 ชั้น ตั้งแต่ตัวเครื่องจนถึงอะแดปเตอร์ชาร์จเลยทีเดียวครับ โดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 70% ภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้นครับ ข้อ 6 มีแรมมากถึง 12 GB ซึ่งเป็นหน่วยความจำแบบ LPDDR4X ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่นิยมใช้กันในสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนะครับ สามารถใช้งานข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและดีแน่นอนครับ ข้อ 7 หน่วยความจำภายในขนาด 256 GB ซึ่งเป็นเวอร์ชัน UFS 3.0 ที่มีความสามารถในการอ่านเขียนได้อย่างรวดเร็วกว่ารุ่น UFS 2.1 หลายเท่า เรียกได้ว่าการบันทึกภาพหรือการอ่านไฟล์ต่างๆ รวดเร็วทันใจอย่างแน่นอนครับ ข้อ 8 realme X3 SuperZoom นั้นมาพร้อมกับลำโพงเสียงภายนอก 1 ตัวนะครับ โดยมีระบบเสียง Dolby Atmos กับคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res Audio ถึงแม้จะเป็นลำโพงเดี่ยว ก็ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องความดังนั้นหายห่วง เพราะให้พลังเสียงที่ดังฟังชัดเป็นอย่างมากครับ นี่ก็เป็นสรุปเหตุผลและจุดเด่นของ realme X3 SuperZoom นะครับ ต่อไปเราไปดูข้อพิจารณากันบ้างครับ ข้อแรกเทคโนโลยีการแสดงผลของหน้าจอยังคงเป็นแบบ IPS LCD ไม่ได้เป็นแบบหน้าจอ Super AMOLED นะครับ ข้อ 2 แบตเตอรี่หมดค่อนข้างเร็วเมื่อเปิดใช้งาน refresh rate ของหน้าจอที่ 120 เฮิรตซ์ข้อ 3 ไม่มีรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรมาให้ ข้อ 4 ไม่มีหูฟังแถมมาให้ในกล่อง ข้อ 5 ไม่รองรับ micro SD card ข้อ 6 ไม่รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิมการ์ด และข้อ 7 ไม่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบฝังใต้หน้าจอนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดเด่นและจุดพิจารณาของ realme X3 SuperZoom ตัดสินใจกันได้หรือเปล่าครับ ถ้าตัดสินใจกันได้แล้วเราไปดูราคาพร้อมกับโปรโมชั่นกันต่อเลยครับ ราคาเครื่องเปล่าของ realme X3 SuperZoom ตามร้านค้าในช็อปออนไลน์ ผมมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมาให้ทุกท่านพิจารณาเลือกซื้อจำนวน 3 ร้านค้าด้วยกันนะครับ ในเว็บไซต์ของ Shopee โดยร้านแรกจำหน่าย realme X3 SuperZoom จากราคาปกติ 19,990 บาท ลดเหลือ 18,990 บาท ต่อไปร้านที่ 2 ลดเหลือ 17,950 บาท และร้านที่ 3 เป็นร้านของ Realme เองนะครับจำหน่ายราคาปกติอยู่ที่ 19,990 บาท ก็ร้านค้าทั้งหมดที่กล่าวมานะครับจำหน่าย realme X3 SuperZoom เป็นเครื่องใหม่ เครื่องแท้ 100%รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มและทุกร้านมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ realme X3 SuperZoom ในราคาเครื่องเปล่า ต่อไปเราไปดูราคาเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นกันเลยครับ โดยโปรโมชั่นที่สามารถซื้อ realme X3 SuperZoom ได้ถูกที่สุดในราคา 12,490 บาท ก็จะเป็นโปรโมชั่น 1,099 บาทต่อเดือนของค่าย AIS และ TrueMove H นะครับ ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้จะต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 3,500 บาทเหมือนกันทั้ง 2 ค่ายนะครับ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นรายเดือนที่ถูกที่สุดก็จะเป็นโปรโมชั่น 699 บาทต่อเดือนของค่าย AIS และ TrueMove H นะครับ ก็จะสามารถซื้อ realme X3 SuperZoom ได้ในราคาพิเศษเพียง 14,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,500 บาทเหมือนกันทั้ง 2 ค่ายนะครับ ก็ในส่วนรายละเอียดของโปรโมชั่นอื่นๆ ทุกท่านสามารถดูและลองพิจารณาได้ตามตารางนี้เลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวทั้งหมดในคลิปนี้ ผมก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลดีๆ เพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสมาร์ทโฟนในราคาถูกและคุ้มค่าที่สุดกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจอยากให้ผมรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนรุ่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ